คือหมอเขาจะดูเพศจากไหนเขาจะดูจากไอ้นั่นใช่ไหมแล้วคือมันหาไม่เจอหมอก็เลยบอกแม่ว่าเป็นผู้หญิง
เป็นไปกันนะเป็นไหม
อืม
เป็นไหม จะเป็นไหม
แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้เหรอ ลองคบกับบุ๊กวันหนึ่งรู้สึก spark ไหม สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับบุ๊กนะครับ แล้วก็ Sex Experiment สปาร์ค มาอีกเช่นเคย เชื่อ รู้สึกพูดเป็น dialogue มากเลย แต่ไม่เป็นไร ก็ วันนี้นะ ก็จะพาคนที่มี รสนิยมทางเพศที่ไม่ได้ตรงกันขนาดนั้น มาลองเดทกันอีกเช่นเคย ดูว่าเขาเนี่ยจะสามารถทลายกรอบรสนิยมทางเพศของตัวเองเนี่ยออกไปได้ไหม นะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยนั่งพูดอยู่คนเดียวแบบเมื่อกี้
ใช่นั่งพูดอยู่คนเดียว ทำไมแอบดูอยู่อ่ะ
แอบดูอยู่ตรงนั้น
โอ้ เร็วเดี๋ยววันเนี้ยจะไปช้อปปิ้งกันที่ตลาด
ได้สิ
นะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ไปทำอาหารกินกันที่คอนโด
คอนโดเลยเหรอ
คอนโดบุ๊ก
เอาดี
ทำไมวะเอาจริงๆจริงๆแหมทำเป็นไม่รู้บีบไปหมดแล้วมั้ง
เอา เอา
ทำเป็นเนี่ยดูออก ก็คนนี้พี่โก้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ บุ๊คเดี๋ยวเปิดเรื่องเพศสี่มิติอะไรดีกว่า ที่เราคุยกันไว้
เออเหมือนคิวปะคิวเขายังมีหกมิติเลยอะ เพศก็มีหลายมิติได้นะ
อันนี้สั่งมาหรือว่าอะไรไป
เออ
มาถึงเพศสี่มิติกันแล้วกันเนาะโอเค
เออยังไง
ที่จริงของบุ๊กอะก็บอกไปหลาย EP แล้ว มาของพี่โก้เลย
อ่า ได้
โอเค ของบุ๊กเดี๋ยวขึ้นปลาไว้ให้ตรงนี้
โอเค
อ่ะของพี่โก้ครับ เอาเพศกำเนิดก่อน
เพศกำเนิดเป็นผู้หญิงตอนเด็กๆอ่ะคือเกิดมาปุ๊บอะหมอก็บอกเลยว่า บอกแม่ว่าได้ลูกเป็นผู้หญิง
เออ
คือหมอเขาจะดูเพศจากไหนเขาจะดูจากไอ้นั่นใช่ไหมแล้วคือมันหาไม่เจอหมอก็เลยบอกแม่ว่าเป็นผู้หญิง
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงแม่เล่าให้ฟัง
หมอก็ตกใจเหมือนกัน
เห็นปะ หมอก็ตกใจเหมือนกันแต่เราก็เลยแบบเออเอองั้นเห็นแม่อยากได้ผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงให้แม่แล้วกันจบโตมา
โอเคครับผม โอเค โอเค อ่ะ เพราะงั้นเข้าเรื่อง gender identity ต่อเลย ก็คือ
ได้
เราอะรู้สึกว่าเราเป็นเพศอะไร
เราไม่รู้สึกว่าเราเป็นเพศอะไรเลยอะเราเป็นทุกเพศเลยได้ปะ
เออ
วันไหนอยากจะเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิง
อ๋อคือมันแล้วแต่ feel แล้วแต่วัน
มันแล้วแต่ feel อ่ะมันไม่มีอะไรมากั้นอ่ะ มันห้ามกำหนดมันไม่รู้เราต้องกำหนดไปเพื่ออะไรอ่ะตอนนี้เรารู้สึกเป็นผู้หญิงไหมแล้วนะอยู่กับผู้ชายมันก็เขินปะ
เหรอ ปรับโทนเสียงเร็วมาก <laughs> ปรับโทนเสียงเร็วมาก โอเค อ่ะ แล้วก็
สำหรับในมิติที่3เนี่ยตอนที่ถ่ายบนรถบุ๊ก ถามพี่โก้ผิดพลาดไปนิดนึงครับก็เลยไปถามพี่โก้ใหม่มาว่าเขาเนี่ยแสดงออกยังไงเขาก็บอกว่าเขาก็แสดงออก ได้ทั้งไปทางผู้ชายหรือไปทางผู้หญิงเลยแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ครับ
งั้นทีนี้สุดท้ายรสนิยมทางเพศ ชอบแบบไหน
รสนิยมทางเพศ เอ้า ถามแปลกนะ
เอาก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้
ชอบแบบไหนเหรอ
เออ
ความรักอะมันห้ามกันไม่ได้หรือเปล่ามันจะชอบอะไรมันก็ชอบ
ชอบเพศไหน
บ้าไม่จะบอกบางทีเราเดินไปเห็นหมาเราเห็นมันเราก็ชอบหมาได้หรือเปล่าบางทีเราอยากจะเป็นแฟนกับหมาก็มีนะ <laughs> ล้อเล่น ชอบบุ๊กได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เออแล้วบุ๊กเป็นเพศอะไรก็คืออย่างที่บอกเราไม่ได้มองว่าเขาจะเป็นผู้ชายจะเป็นเกย์หรือจะเป็นอะไรแต่ถ้าเกิดเราชอบใครอ่ะ ก็คือชอบแล้วค่อยมาหาไหมว่าถ้าเกิดอยากจะหาค่อยมาหาว่าเออสรุปกูชอบใคร
ผู้หญิงได้ไหม
ผู้หญิงไม่ได้ขอพักผู้หญิงไว้ก่อนหนึ่งอันนะ ขอ
trans woman ผู้หญิงข้ามเพศได้ไหม
อะไรที่มีเป็นผู้หญิงอะอะไรที่เป็นผู้หญิงอะ
รูปลักษณ์เป็นผู้หญิงไม่เอาเลย
เออไม่เอาเลยได้ไหม
ทอมได้ไหม
อุ๊ยผมหายก่อนไม่เอา
หล่อเลย
เอออาจจะเป็นไปได้นะ
แล้วถ้าเป็น trans men ผู้ชายข้ามเพศอะหล่อตรงสเปคเราเลย
เออ อ่ะแน่นอนสิ
งั้นเดี๋ยวไปตลาดกันเลยดีกว่าไป
ไปตลาดไหน
เดี๋ยวนี่ทำอะไรอ่ะนี่ทำอะไรอ่ะ
เกาะแขคนจะได้รู้ เออมึงกูเล่นละครเหมือนกันนะ
ฮะ ไม่แต่เอาตรงวันเนี้ย
เขินสิ
เหมือนแบบพอมันมาทดลองอ่ะมันก็ต้องแบบ
มันก็ต้องทดลองอย่างนี้ไหมเออมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ไหม
อย่างนี้หน่อยอ่ะเออมันก็ต้องทดลองอย่างนี้ฮะ โอเคตอนนี้เราเข้าตลาดแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะซื้อของไปทำเมนู
กุ้ง
ยำหมูหมึกกุ้งกับ
อ่ะ
หมูบูโกกิเอาหมูสับขีดหนึ่ง
แล้วหมู
พอไหมพอเนาะ
พอ
พอ
แล้วหมูสไลด์หมูอะไรนะ
เอออยากได้หมูสไลด์ด้วยมีป่ะฮะ
มีหมูสไลด์ไหมอะครับ
เออได้ครับได้ครับหมูสไลด์เอา
เสียเขาเลี้ยงใส่แบงค์พันเลยเหรอ
นี่ครับขอบคุณครับปกติอ่ะก่อนจะไปเดทกันอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ต้องแบบ เป็นแฟนกันก่อนนะ
เอาดี
เอาดีๆกำลังจะขอเป็นแฟนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เลยมึงอย่าอะไร อย่างนี้มันเกินไป
เอ้ามันต้องแบบกลางตลาดสดอย่างนี้เลยนี่อยากให้ดู
ไม่ต้องขอก็ได้เรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้ว
เป็นแฟนกันนะ
เรา
ฮะ
โอเคเอางี้ไม่ใช่มันคือรู้อยู่แล้วว่าเออเดี๋ยววันเนี้ยเราแกล้งเป็นแฟนกันหนึ่งวันไม่ต้องขอจริงก็ได้กูเขินค่ะ กูเขินค่ะ
ขอจริงขอจริง
อืม
เป็นแฟนกันนะเป็นไหม
อืม
เป็นไหม จะเป็นไหม
แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
เขาแบบเขาสะดีสะดิ้งมากเลยอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
แป๊บนึง ไม่ใช่
ฮะเป็นอะไร
แป๊บนึงโอเค
อ่ะหายใจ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 
อย่าเพิ่ง
ไหนจับชีพจรสิ
มันไม่ มันไม่ต้องขอขนาดนี้ก็ได้ไหมเพราะมันรู้อยู่แล้วแล้วต้องการให้กูตอบหรือไงว่าเป็นค่ะอย่างนี้เหรอ
อันนี้คือตกลงแล้วใช่ปะ
เออไปไป ไป
ตัวหนึ่งอ่ะได้ไหมอ่ะ ตัวเดียว หรือว่าหมึกตัวเดียว
คนนี้ไหม
เอาตัวแบบ
เอาไปทำอะไร
เอาไปทำยำแต่ผมทำยำรวมมิตรไงทำจานเดียวเอง
นึกว่าเอาไปดู
ไม่เอา
แม่ถามดูว่าเอาไปทำยำให้ใครกิน แม่ถามสิ
กินเองไง
แม่ถามพ่อเร็ว
เอาไป
ให้แฟนผมกินครับแฟนผมน่ารักไหมครับ
น่ารัก
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอบคุณครับหิวข้าวยังครับพี่โก้ครับ
หิวแล้วครับพี่โบ๊ค
หิวแล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่าแป๊บนึงแล้วกว่าจะทำกินเสร็จอะทำเสร็จแล้วได้กินอะทำไมเราไม่แบบ
ซื้อของมาลองท้องไว้ให้แล้ว จับเงินหน่อย
ไป มึงกูก็ไม่กล้าทำอะไรอย่างกลางที่สาธารณะกันนะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ดี
เอามันก็แบบจับมือปกติเปล่าวะ
เฮ้ยไม่ใช่
ทำไมวะ
ไม่ชินกับอะไรอย่างเงี้ยเลย
เอาแล้วปกติสมมติไปเดททำไงจับมือป่ะ
ไม่จับ
ฮะ
ไม่จับ
เมื่อกี้มีได้ยินเสียงคุณป้าข้างหลังพูดว่าโอ๊ยอิจฉาด้วย
จริงเหรอ ไหนคนไหนอิจฉาเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งไปอีกรอบหนึ่ง ไปอีกรอบหนึ่งสิ
เนี่ยจะหาเรื่องเขาตลอดเลย มาคือที่จริงอ่ะบุ๊กอ่ะโมพี่โก้ว่าบุ๊กจบ food science แล้วก็เรียนต่อเชฟด้วยแต่ว่า
มีดนะ อ่าฮะ
เออเนี่ยแต่อันเนี้ยเดี๋ยวยำมาเราใส่อันนี้
มา
โอเค แล้วทำไงต่อ
กูก็ไม่ <laughs> แต่พี่จับมีดแปลกๆเหมือนกันแต่ว่าคน เออของต้องจับอย่างนี้แหละ
ได้นะได้นะ
ได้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 
ครับผม
ไหนทำไมทำไม่เป็นอ่ะไหนต้องจับมีดยังไง
อันนี้จับนี้ปึ้ง
อ่าฮะ
อันนี้ต้องอย่างงี้
อย่างงี้
เออแล้วก็อันเนี้ยอย่างงี้แล้วก็อย่างงี้เออ เอ
อ่า
อ เออเหมือนกูมือวางไว้เฉยๆอะ
เอาเหรอ
เขาแบบเขาก็อยากเองอ่ะ อันนี้ต้องหั่นแนวไหนอ่ะ
ไม่พี่บุ๊กจับมีดน่ากลัวคือแบบเขาจับแบบอย่างเงี้ยแล้วมันใกล้ตัว
เราต้องจับยังไง
ทำอย่างนี้อ่ะทำบ้างทำบ้าง
ฮะ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเราอ่ะวางลง นี้
ตอนนี้กูกลัวมีดบาดมากเลยกูเล่นเนี่ยอันเนี้ยสิคือกูจับเองอะกูไม่กลัวมีดบาด
เอาเหรอไม่นี่ทำให้ดูนี่ทำให้ดูอย่างนี้อ่ะจับ
ต้องปอกก่อนปอกเปลือกก่อน
เอาปอกกันเหรออ๋อโอเค
ก่อนอื่นต้องปอกเปลือกก่อน
อุ้ยแต่ว่าแบบเมื่อกี้ดีมากเลยนะ
เมื่อกี้ดีคือ
ถ้าแบบ ถ้าเป็นแบบถ้าแบบเวลาถ้ามีแฟนจริงเราทำอย่างนั้นดีแอบทำไม่เป็นดีกว่าแฟนจะได้สอน หรือผู้ชายจะมองว่าเราโง่วะระหว่างน่ารักกับโง่มันใกล้ๆกันนะ
มันต้องแกล้งโง่
เออ
คือที่เราอะเรารู้ตัว
อันนี้อะไรอ่ะ
อยากรู้ไหมเอาทาตาสิ อุ้ย อันนี้ทำอะไรอยู่อะ
หั่นพริกไง
หรอ
ไม่แล้วเป็น
ทำไมมีเทคนิคอย่างนี้ด้วย
อ้าว
ตกลงทำอาหารเป็นหรือไม่เป็น
ทำไม่เป็น
จริงเหรอ รัวเลยนะ
หรอปะ
รัวมาก
ไม่ก็ดูจาก YouTube นี่แหละเออเห็นเขาทำกันก็ทำตาม
มันต้องเยอะแค่ไหนอ่ะ
พออู้เยอะไป เยอะไป
โอเคต้องเอาออกวะ หรือก็พออยู่ พอแหละ
เออ
ได้อยู่
หรอ
เออนี่ ก็ถ้ามันเค็มก็ใส่น้ำตาลเยอะ
ช้อนที่ไหนเอ่ย น้ำปลาเยอะเหมือนกันนะพี่บุ๊ค อ่ะเห็นไหม
ๆต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันดับแรกอ่ะพี่บุ๊คหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด หยุด
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
ถือกล้อง
ก็
เอาใหม่ ก็พี่บุ๊คมัวซัวมาก
เออบีบมะนาว
บีบมะนาว
เม็ดออก กินเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเวอร์
มา
นี่ตะแกรงทำไมอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่แกงเดี๋ยวไว้เอาตักก็ได้ปะ
เอออ่ะ
เออ
ไม่เอาอย่างนี้แหละมันจะได้ไม่นี้
ไม่หายไป
เออไม่หายไป
อุ้ย พอตอนนี้ไฟก็เบาก็คือมือแล้วก็คือมือแล้ว
กินเองไม่เป็นไรกินกันเองไม่เป็นไร
อันเนี้ย เป็นเมนูที่เราแบบมั่นใจที่สุด หมูผัดซอสบูโกกิ
น่ากินมาก
กูแค่ผัดหัวหอมเอง
มันหอมไง
เหรอ ที่จริงอ่ะเตรียมมุกจะมาเล่นมุกหนึ่งด้วย
มุกอะไรไหน
แต่ว่ากูลืมเล่น
อ่ะ5 4 3 2
ไม่มันต้องมุกต้องไม่มีหอมอยู่ตรงนี้ก่อน
อะไรยังไงเราต้องหอมหอมเองเหรอหอมจริง
แล้วก็ ไม่แล้วก็สมมุติว่าหอมอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
อ่า
สมมติพี่โก้ถือหอมอยู่
ถือหอมอยู่
ถือกระทะเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ
หนักหนักเลยงานยากแล้วไอ้
ยังไงต่อ
พี่โก้ขอหอมหน่อย
แล้วเราต้องยื่นแก้มให้อย่างเงี้ยเหรอ หรือไง อ้าวไม่ใช่หอมนี่เหรอ ไม่ใช่หอมนี้อ่ะเอาดิ เนี่ยอ่ะใครไม่กล้าไอ้ดิใครไม่กล้า ผิดหวังผิดหวัง ผิดหวัง
เอาเดี๋ยว
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยหอมเดี๋ยว
ฉันไม่หอมผู้ชายก่อนอยู่แล้วผู้ชายต้องหอมฉัน เป็นผู้หญิงมาหอมทำอย่างนั้นได้ไงเราเป็นผู้หญิงเราไปทำตัวอย่างนั้นไม่ได้กับผู้ชายอ่ะ มันน่าเกลียด
นี่เราก็ใส่จาน อุ้ยเดี๋ยวตักข้าวให้ก่อน
ได้สิ เลยเหรอ
ต้องมีซีนป้อนอามเป็นไงอร่อยปะ
หวานมาก เอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2อร่อยอ่ะ เก่งอ่ะ
ยิ่งทำอย่างเงี้ยเหมือนยิ่งแบบมึงถีบกูลงหลุมเลย
อ่ะแฟนทำอาหารให้กินอ่ะ
หรือว่าใครได้เป็นแฟนพี่โก้จริงๆก็คงแบบสนุกปะ หรือว่าไม่เราสามารถเป็นปกติอะเป็นคนอย่างเงี้ยตลอดเวลาปะ
ไม่
หรอ เราเป็นคนยังไง
เป็นคนที่ไม่ให้คนอื่นป้อนอ่ะ จริงๆแล้วอะรำคาญไม่ให้มันจะแดกเขาแดกเอง ก็แบบปะ
เฮ้ยเอาตรงๆบางทีแบบถ้าเกิดคนมันเป็นแฟนกันแต่บางทีมันไม่ได้บอกเรื่องแบบนี้มันก็ไม่รู้เปล่าวะ
ก็ใช่ก็จริง
ตกลงชอบกินเองฮะแล้วถ้า
กินเองมาเป็นอะไรเป็นอะไรมาป้อนให้ อย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
จิ้นไปไหม
จินครับ เนี่ยกูได้ปกคลิปแล้ว ก็ใครบอกไม่อยากล้างจาน ฮะ
รักตายแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อหรอกเนี่ยเราอะ
จริง
จาน
รักที่สุดเลย
จาน อะไรวะ กัดกัด ครับวันนี้เราลองคบกับบุ๊กวันหนึ่งเป็นแฟนกันวันหนึ่ง
อ่า อืม
รู้สึก spark ไหม
บอกไม่ได้หรอกเพราะมันก็แบบว่าเพิ่งเจอกันปะ
อืม
เราก็ไม่ได้แบบว่า turn down แบบว่าขนาดนั้นนึกออกปะ
อ่ะก็ของบุ๊กกับพี่โก้ก็คือมันแบบ ไม่อยู่อ่ะ เหมือนอยู่กับเพื่อนมากๆเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
แต่นี่คิดว่าถ้าอยู่กับผู้ชายแบบว่าถ้าเหมือนกับว่าถ้าอยู่ใน
เออ
feel แบบว่า กับผู้ชายที่แบบว่าเหมือนว่าเราชอบหรือมีความเป็นแฟนกูก็คงไม่เป็นตลกขนาดนี้ปะอีดอก ถ้าตลกมันก็ นึกออกปะ
นึกออกนึกออกนึกออก
ผู้ชายมันก็จะตลกอ่ะ
คือวันเนี้ยที่พี่โก้ เหมือนแสดงออกแบบเนี้ยก็คือเพราะว่าเหมือนไม่ได้แบบอยากจะ ปิ๊งบุ๊กขนาดคือไม่ได้ปิ๊งบุ๊กขนาดนั้นแต่แรกอยู่แล้ว ก็เลยแบบเหมือนเล่นแบบตลกตลกอะไรอย่างงี้
เออก็ตลกไปเลย
เฮ้ยเอาตรงวันเนี้ยสนุกมากแบบแม่งตลกแบบตลกอะ
ตลกอีกแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ยกูว่าเป็นคนตลกอ่ะนี่เป็นคนน่ารักแต่เป็นคนตลก
อ่ะวันเนี้ยมี moment ไหนที่แบบรู้สึกเอ้ยแบบ spark ไหมรู้สึกเขินไหม
มีสิอีดอกก็อยู่มาขอเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันเกินจริงเกินเรื่องเกินราวอย่างนั้นนะมันเขินนะ
ต่อไปก็อยากจะมาเหมือน ชวนพี่โก้คุยเอาเล่าให้ฟังหน่อยชีวิตวัยเด็กเป็นไงบ้าง
ชวน ชีวิตวัยเด็กก็
กับการที่เราแบบ ไม่ใช่ เพศชายที่แบบผู้ชายผู้ชายในสังคมเนี้ย
ชีวิตวัยเด็กก็คือณตอนนั้นนะเรายังไม่รู้จักคำพวกนี้เรารู้จักแค่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงและเราก็คิดว่าเราเป็นผู้หญิง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราดูเซเลอร์มูนเราดูแบบ ไพ่มือปราบไพ่ทาโร่ซากุระเนื้อออกปะเราดูการ์ตูนอะไรที่เป็นผู้หญิงเราโดดยางอะไรกับพี่ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็คิดว่าเราเป็นผู้หญิง
แต่เห็นมีบอกว่าเขามาพูดกับพ่อแม่เราแล้วเรารู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย
เขาพูดอ่ะ เขามันจะเป็นอย่างนี้เขาพูดต่อหน้าพ่อแม่เหมือนกับว่าเขาก็พูดแบบว่า เหมือน feeling แซวอะเหมือนกับปะแบบพวกแบบผู้ใหญ่แกล้งเด็กอะเนี่ยเป็นตุ๊ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงตุ้งตุ้งติ้ง ตุ้งติ้งเออใช้คำว่าตุ้งติ้งเนี่ยตุ้งติ้งนู่นนี่นั่นต่อหน้าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นพ่อแม่แบบว่าพ่อแม่ก็ออกตัวปฏิเสธซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องปฏิเสธเราก็กลัวแบบว่าแม่เราก็บอกว่าแบบว่าโอ้ไม่เป็นหรอกเดี๋ยวมันโตขึ้นมันก็อันนี้นู่นนี่แล้วก็แบบ แม่พูดอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบว่าเอะใจขึ้นมาแล้วว่าเอ๊ะกูทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ
อืม
หรือกูทำอะไรผิดวะการที่เป็นแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดหรอเราเลยรู้สึกกลัวเพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร
การที่เราไม่ใช่ straight ในสังคมไทย
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับตัวเราเลยเราไม่รู้สึกเลยเลยก็กูก็คือคนคนหนึ่งเหมือนกันนะอีดอก มันไม่เห็นต้องมารู้สึกอะไรที่มันแบบว่าฉันเป็นผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นเพศอะไรมันไม่รู้สึกอะไรไม่เอามาคิดอ่ะมันเอามาคิดมันก็จะปวดหัวมันก็จะมาเครียดมันก็จะนู่นนี่นั่น อันนี้คือมุมส่วนตัวแบบสุดๆมุมสังคมอะไรเงี้ย เรามองว่าการที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าเราอยากให้มันเป็นเรื่องปกติเหมือนมุมส่วนตัวที่เราคิดว่ามันก็คือคนเหมือนกันอะเพราะคนส่วนใหญ่มันมองว่าการเป็นเพศพวกนี้มันคือสิ่งที่แปลกสิ่งที่มันผิดออกจากสังคมนึกออกปะมันเป็นเรื่องปกติที่คุณบอกว่าไม่ปกติเพราะว่า คนส่วนมากหลายๆอย่างสังคมมันทำให้คนรับรู้ว่ามันเป็นแค่ผู้ชายกับผู้หญิงไง
อยากบอกอะไรไหมกับคนที่แบบ เหมือนมีความหลากหลายทางเพศเหมือนกัน
ไม่อยากบอกอะไรเลยเพราะว่านี่เชื่อว่า ทุกคนคิดได้อยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอะไรคืออะไร ทุกคนมีประสบการณ์ส่วนตัวมีประสบการณ์ส่วนรวมทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไร
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นบุ๊กบาบูบุ๊กก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับตกลงจะให้ใช้ชื่อคลิปว่าอะไร
ได้ค่ะ เดทกับเจ้าหญิง
เจ้าหญิงนะชายเจ้าหญิง
เดทกับเจ้าหญิง
อ่ะโอเคงั้นก็ EP นี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับพี่โกอยากฝากผลงานอะไรไหมหรือไม่ไปตาม IG เขาเดี๋ยวก็รู้
<laughs>
ไปตาม IG เขาเดี๋ยวก็รู้อ่ะงั้นบุ๊กบาบุ๊กลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย